มากค่ะป้าชื่น มาต่างไม่เจอเลยค่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม อยากเจอคุณแพรรี่มากค่ะ แต่ไปไม่ทัน คนน่านยินดีต้อนรับนะคะอุ๊ย เธอน่ารักเนาะนี่แหละคนดังไง
อืม อะไรนะ
คนแบบ ไม่ คนน่านยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณเจ้า นี่ส้มตำปูปลาร้าเจ้ามา
พี่แพรรี่ตัวจริงน่ารักมาก
อืม
ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ร้านอาหารครับ
ร้านครัวอะไรนะครู ร้านครัวสักอย่างอ่ะ
อือฮึ
ชื่อร้านครัวเลยนะ
วันนี้ประกรณ์ใส่กางเกงสวยมากกางเกงพี่แพรรี่ครับ โอ้
อันนี้อย่างเจ้า
วุ้นเส้นต้มยำค่ะ
อันนี้ปูนเส้นต้มยำอันนี้
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟของใคร
ไอ้เกาเหลา
อ่ะเกาเหลาของเธอจ้ะ
ขอบคุณครับ
ต่อ ถึงจังตังอยู่ครบเนาะ
อืม คุณจังตังครบ แต่ดีนะอันนี้ ถือว่าถูกกว่าอาหารเหนือ
อันนั้นใช่ไหม
หืม
อันนั้นใช่ไหม
ฮะ
อันโตมันอ่ะ
ขอบคุณครับ หืม เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน เมื่อเช้าตื่นมาดูทะเลหมอกจนแบบ ตอนนี้เหรอป้าชื่น กี่องศาพี่รัตตอนนี้อุ้ยตอนนี้หกองศาทุกคน ควันออกปาก หนาวมากดูสิ
ส้มตำอร่อยมากจริง เลิศ
อืมโอเค อืม
น้องแพรรี่ใช่เปล่าคะ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวยงามน่ารักอะ
สวัสดีเจ้า
เออ
น่ารัก
สวยงามไม่ไม่ได้แต่งตัว
พอดีน้องน้องเขาบอกไงว่าว่าคุณแพรรี่
แม่อยู่ไหนกันคะ
อยู่ราชบุรี
ราชบุรี
อ้าวทำไมมาไกลจัง
อืม
มาเที่ยวกัน
มาค้างมาค้าง
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ่ะ
อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับน้องแพรรี่แล้ว
ได้ค่ะ แม่มา
น้องน้าถ่ายของเรา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรยินดี
ได้ครับได้ครับ
เห็น
กี้มองดูเอ๊ะใช่น้อง
เห็นแล้วแต่ว่ากลัวไม่ใช่ไง ก็พอดีน้องก็บอก
เป็นไงครับ ตัวจริงดุไหมครับ
หมดหมด
ดูค่ะน่ารัก
ตรงนี้ตรงตรงนี้ค่ะ
จริงเหรอครับ
ถ่ายกับน้องด้วยสิ
ตรงนี้ ตอนเด็กก่อนมา
ถ่ายถ่ายถ่ายด้วยอ่ะขวัญมานี่ผมขวัญ
ตอนตรงนี้
ตัว
มาถ่ายรูปกับพี่เราลูก
ตัวจริงพี่แพรรี่ดูดุไหมครับ
ดุ
ไม่ดู
จะออกตัวถ่ายไม่ค่อยเป็นอ่ะอุ้ยน่ารัก
นี่ค่ะ
ไม่ได้ผมถ่ายให้
จัง
เอออ่ะก่อนไปมา
ไม่ดุครับ ตัวจริงน่ารักครับ
ตัวเล็กหันไปทางนู้นลูกตัวเล็กหันไปทางนู้นอ่ายิ้มสวยๆลูก
เอาขวัญถ่ายถ่ายรูป
สวย
เอาแล้วน้องก็ไม่ได้ถ่ายดิ
อ่านี่สอง
ใช่ชอบชอบเวลาน้องออกรายการอ่ะ
ใช่เออ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะลูก
สาธุขอบคุณมากครับผม
งามมากเจ้า งามเจ้า
สวยป่ะ
สวยค่ะแม่สวยค่ะ
สวยสวยสวย
ร่ำรวยลูกน่ารักแข็งแรง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
กลัวไหมครับ
โชคดีนะลูก
โชคดีกันนะคะ
แม่ทานแล้วเหรอ
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้ว
อ๋อ โอเคทานแล้ว
นี่เดี๋ยวขึ้นไปพักที่สปันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หนูกำลังจะออกเพราะว่าพักแล้วเมื่อคืนค่ะ
อ๋อพวกแม่พักสามคืนแต่
วู้
อ๋อ
ไปที่ละที่นะ
ในตัวจริงนะเด็กเด็กอ่ะ
ขอบคุณ
เอ้ย
น่ารักเลยอ่ะ
เห็นว่าล่ะ เห็นว่าล่ะ
สองคนน่ารัก
เห็นว่าล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าดูในนั้นเรามองเหมือนแบบมีอายุหน่อยแต่นี่ดาเด็กอายุเท่าไหร่แล้ว
เฮ้เห็นว่าล่ะ
ตายแล้ว
สามสิบห้าค่ะ
โอ้ยังไม่น่าจะถึงน่าจะประมาณ
กินกินไม่เป็นนาทีนะ
เอ้ย
ห้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะแม่
เอ้ยเห็นไหมบอกแล้ว
ค่ะโอ้ยอดถ่าย
ขอบคุณค่ะ
เธอดูดีขึ้น
รูป
มีกล้องไหมคะ
มีเดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายทานข้าวไปก่อน
เห็นไหมบอกแล้ว นี่เห็นไหมเขามาร์กหน้าทุกวันไงทุกคน ออร่าผิวเด็กไง
พอมีแฟนเด็กจะมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้แก่มันไม่ได้หรอก
เออกินข้าว
เดี๋ยวเด็กมันจะเจาะแจ๊ะ
กินกินข้าวอร่อยแล้วทีนี้อ่ะ
แล้วเด็กมันจะเจาะแจ๊ะ
อืมมาเลยครับ
สวัสดีเจ้า
กล้องหยิบยากไหม
<laughs> ถ่ายได้เลยครับไม่ด่าครับ
ไม่ได้ครับ
จริงๆครับตัวจริงน่ารักมากเลยเออเนี่ย
เอาอุ้ยตายอุตส่าห์ลงมา ก็สูงแย่สิคุณ
อ่าโอเคโอ้เค
โอ เชิญเชิญเชิญหน้าสว่างไหม
เป็นแฟนคลับอยู่ค่ะ
แฟนคลับ
ได้ ตาถ่ายรูปให้แม่เขาหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหยิบยากเลย
อ่ะ
อืม
อยู่ไหนกันคะเนี่ย
หยิบยากเลย มาจากกรุงเทพ
โอ้มาเที่ยว
เขาหน้าเด็กลงเขาหน้าเด็กลงเขาแบบ
อ๋อ
กินเยอะไง
อยู่ที่ไหนคะอยู่จังหวัด
เติมเยอะ
อยู่ราชบุรีกับกรุงเทพสายน่ารักจริงเลย
คอลลาเจน
มาสามคนเลย เอาโอ้คุณกิ๊ฟแหมบทจะใช้
ตอนนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวส่งตอนนี้เดี๋ยวส่งเข้าไลน์มาแม่มาตรงนี้จะได้ไม่มืดแม่มาแม่มา
มา แม่มาทีเดียวเลย ทีเดียวเลยทีเดียว
ให้ดูให้ดู
แม่มาค่ะแม่มา
เออจะได้ไม่มืดนี่อยู่กับคุณพานี่เขาเขา
แม่มา
แนวความคิดอยู่ ใช่ รักใครยากอยู่นะ
เดี๋ยวมาล่ะรักยากนะ
เออรัก
เอาไม่ต้องหันมาดู
รักยากนะแต่รักเลย
อืมคนกลาง
ไปเอฟทุเรียนอยู่เลย
อืม มาแล้วฮะ
โอเค
มาเต็มเลยฮะแค่นี้
ฝากปลาอินซีด้วยนะคะ
ไปสิ
ฝากอุดหนุนปลาอินซีด้วย
อ่า เริ่มเลย
ปลาอินซีทักแชท
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ยน่ารักออกมามั่งสิ
อ๋อได้ค่ะกำลังทำอยู่ค่ะ
หนังสือ
กำลังทำหนังสืออยู่
เห็นไหมเนี่ยนี่พวกเดียวกัน
มามาอ้าวมาด้วยกันค่ะ
เขาบอกเขาบอก
โอ้ เอาแล้ว
โอ้ไปสิ
เลยค่ะน้องมา
เอามา
อ่า
มาอะไรบรีเหมือนกัน
เริ่มแล้วครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีนี่แฟนค่ะน่ารักนะเป็นเอฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี อยู่น่ารักอะ
ถ่ายวิดีโอเหรออันนี้ของใคร
<laughs> ขอบคุณครับ
อันนี้กล้องใคร
ตัวจริงน่ารัก
กล้องใคร
ขอบคุณมากครับ
เสียงเหมือนในทีวีเลย
กลัวไหมครับ กลัวไหมครับ
อืมตัวตัวจริงนะ
ไม่กลัว
อืม
หล่อนก็พูดไป
จริง
นาละก้มนาละ
เรื่อยเนาะ จะมากลัวอะไรฉันเป็นคนดี
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเอาเอาโทรศัพท์นี้ไปถ่าย
อ่ะอ่ะ
ถ่ายวิดีโอหน่อยตรงนู้น
เออ
อายุสามห้าแล้ว
มาค่ะ
นี่ตัวจริงหน้าเล็ก
ยังกับเพิ่งยี่สิบห้า
ในทีวีมันตัวใหญ่หน้าใหญ่
ขอรุ่นอ่ะเดี๋ยวได้รูป
ทีวีมันเป็นแบบจอแบบจอนูนค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนเพิ่งอายุยี่สิบกว่า
เออไม่ต้องกินแล้วเนี่ย
ปลาอินทรีทักแชทนะคะปลาอินทรีทักแชทค่ะ
อ่ะน้องมาดูเลยอะไร
ร้ายขอขอด้วยขอด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้หน้าหน้าตรงนี้
เป็นเป็นเป็นลูกคู่
เราจะไป เราจะไปกดผัวเรา
ลูกคู่ลูกคู่ยังไม่ได้ถ่ายลูกคู่
ปลาอินทรีทักแชทนะคะ
สามีเราชอบเธอ
น้องฟอร์ดใช่ไหมคะ
มีเด็ก
น้องฟอร์ดเอาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่มาด้วยกันไหมคะ
ได้ด้วยกันให้เดียวสองคัน
ถ่ายแล้ว เอาน้องเลยไม่ได้ถ่ายรบกวนเวลาน้องเขากินแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไร
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ไม่เป็นไร
เอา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 คนนี้ไปด้วย
พี่แพรรี่เอามาด้วย
มาลูก
แม่ดูรายการของ
กล้องไหนคะ
ที่ออกรายการอ่ะ
ใครถ่ายให้หน่อยใครถ่ายให้คุณแม่คะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูในดูในโซเชียล อ่ะเข้าใจละ
ปลาอินทรีทักแชทค่ะปลาอินทรีทักแชทเลย
ผมด้วยครับขอด้วยครับ
ได้ค่ะปลาอินทรีทักแชทเลยค่ะ
เอาออกออกมาก่อนให้นะ
อ้าว
ตอนแรกไม่กล้า
ขอบคุณค่ะโอ้มา ขอบคุณนะคะ นะคะ
หนึ่ง
สองสาม หนึ่งสองสามหนึ่ง
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะปลาอินทรีทักแชทนะคะปลาอินทรีทักแชทนะคะขอบคุณค่ะ
เออ
ปลาอินทรีทักแชท
ครับผม
อืม สรุป
สวัสดีคุณแม่ครับ เออ แม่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 นี่แหละ ไปซีทักแชทนะครับ
ปลาอินทรีทักแชทนะคะอืม
<laughs> พี่ตาขอขอปิดหน่อย
ส้มตำเปิ้ลลำอยู่
โอเคครับ อาริกาโตะพี่ กินข้าวก่อนครับกินข้าวก่อน ขอดูน้องตะหน่อยค่ะ
มันต้องดูคนนั้นคนนี้
เนี่ย เปิ้ลเนี้ยเออเปิ้ล โยะข้าวอยู่ครับ
หืม
ยก ยกคืออะไร
อะไรยกอะไร ภาษาอะไรยกข้าว
เราต้องบอกว่าอะไร
ตอนนี้ไม่ตื่น
ต้องบอกว่าอะไรเปิ้ลทานข้าวอยู่ครับ
เปิ้ลกินข้าวอยู่
เปิ้ลกินข้าวอยู่
เปิ้ลกินข้าวอยู่เจ้า
อืม ขอดูนะเคล็ดลับทำไมถึงพี่แพรรี่
อะไร
<laughs> ออร่า
ทำไม มันแต่งไงมันแต่งรูปเก่ง
<laughs> ไม่ใช่
ทำไม
เช้าเย็นครับวันละ <laughs> วันละสอง
ไม่จริงเจ้า
จากราชบุรี
อืมมาจากราชบุรี ทานข้าวกันนะครับทุกคนขอพิกัดร้านหน่อยค่ะ
ร้านครัวอย่างนะ
อยู่ตรงสะพาน
สปันเลย
อยู่ตรงสปัน
ชื่อร้านอะไรนะคะครัวอะไรนะคะ
ครูพึ่งค่ะ
ร้านครูพึ่ง ร้านครูพึ่งนะคะทุกคนอยู่ตรงสปันเลย
ใช่ครับร้านครูพึ่งครับ น้องฟอร์ดอู้กำเมืองบ่อได้ครับ อู้บ่เป็น
พูด พูดไม่เป็นแล้วขยันพูดด้วยนะ
<laughs>
ตอนนี้ก็ไม่ตื่น
ทำเมืองอยู่เมืองอีสาน
ก็อู้บ่อู้บ่ได้อู้บ่ได้ครับอู้บ่ใครได้เท่าเท่าใด อู้บ่เป็น อู้บ่จางอืม
อู้บ่จ้าง
อู้บ่จ้าง
อู้คนท้องว่าอู้บ่จ้าง
พูดยากเนาะ ภาษาเหนือ
ไม่ยาก
ยาก
ก็เหมือนภาษาอีสานแหละ
แต่แต่รู้สึกว่าเมื่อคืนอะประมาณสิบ
ปลาอินทรีทักแชท
สิบสี่องศารู้สึกว่าโอเคอยู่นะถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่นี่มาแบบนานๆอะไรเงี้ยคงจะชินว่าแบบไม่หนาวมาก
ใช่อาบน้ำเหมือนจะหนาวแต่พอ
แต่พออาบเถอะก็เนาะ
ก็มาอาบสายแล้ว
ไม่เมื่อคืนเมื่อคืน
คือมันทนความเย็นได้แล้วนะเมื่อคืนอ่ะ
อืม
จริงทุกคน เมื่อคืนว่าเออพออาบแล้ว
โห มาแอวแม่ฮ่องสอนบ้างนะคะคุณแพรรี่ เอฟ ซี
โอ้แม่ฮ่องสอนกี่โค้งล่ะ
เดี๋ยวไว้รอบหน้าก่อนดีกว่า รอบหน้าครับ
กี่โค้งอ่ะ
พันกี่โค้งอ่ะสี่พันโค้งอ่ะ
ต้องวีนกี่รอบกว่าจะถึงแม่ฮ่องสอน
มาน่านเสียดายบ่ได้ปะเจ้า บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวไว้รอบหน้า
อืมแต่บุรีรัมย์ก็หนาวนะสิบสามองศา
จริงเหรอ
อืม
เออว่ะ
เขาเห็นบุรีรัมย์ลง
ดีเว้ย น้องเป็นคนที่ไหนคะ ผมเป็นคนจันทร์ครับคนจันทบุรี พันแปดร้อยโค้งก็เจ้า พันแปดร้อยโค้ง อืม แม่ฮ่องสอนเดี๋ยวไว้ปีหน้าดีกว่าครับ
ใช่
ตอน
จะไปนอนปางอุ๋งอะไปนอนไปนอนไปกางเต็นท์นอน
อืม โอ้ย
ปางอุ๋ง ตื่นมาเป็นมีแบบ พายเรือในใน ในไอเนี่ย
อ่า
อ่างเก็บน้ำอะ
โอเค เออเขาบอกว่าพันแปดร้อยหกสิบสี่โค้งค่ะ
อืม
เธอเราแค่เมื่อวานอ่ะก่อนถึงน่านอ่ะ
ก็ไม่ไหวแล้ว
เมื่อวานแค่ห้าร้อยกว่าคน นี่ สปันบอกเกลือมาที่เนี่ย
อือหือ
เนี่ยแล้วคนคิดดูแล้วขากลับดิฉันก็ต้องอีกร้อยอีกห้าร้อยกว่าโค้ง
อืมเราไปนี่เด็กคนละทางกัน ไปปัว ดีนะได้เที่ยวเป็นวงกลมอ่ะ มันแบบมันมีอะไรน่าสนใจกว่าเนาะเวลาเราเที่ยวอ่ะคือถ้าสมมุติว่าเราเที่ยวเป็นแบบขาไปใช่ไหมมันก็ตื่นเต้นแต่ว่าถ้าขากลับปุ๊บมันก็จะไม่ตื่นเต้นละมันเห็นแล้วไงแต่ถ้าเราแบบวนไป โคเอ้ยไปไปอีกทางหนึ่งอ่ะอย่างน้อยมันได้เห็นอะไรใหม่ๆไงทุกคน ที่ไม่ใช่แบบต้องกลับทางเดิมอะไรเงี้ย ถนนหมายเลขสามไปแล้วครับ กลับทางปัวไม่โค้งค่ะเขาบอก คนน่านเขาบอกเลย
กลัวไม่โค้ง
อืม ดีครับดี แวะลำปางก่อนเจ้าแวะครับ
แวะค่ะเพราะว่า
อาจจะอาจจะ
คืนนี้ต้องรอลำปางเพราะจะซักเสื้อผ้าซักอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้าทุ่งเสลี่ยมค่ะ
อืม
จะตามหาเยเพนต่อ
พรุ่งนี้จะต้องไปหายายเพน
อืม ทุกคนไปปัวต้องไปที่ไหนขอสักหนึ่งที่ที่แบบเด็ด
เนี่ยครับ
ๆอืม
พี่พอดมึงก็ไม่ถามเขาเนาะว่าน่ากลัวไหม
ไม่ก็เมื่อวานมีคนมาเม้น
เหรอ
บอกว่าพี่แพรรี่อะ ถ้าไม่รู้จักอ่ะคือน่ากลัวมาก
เหรอ
อืม
อืม
อ๋อ หน้าตาดูน่ากลัวใช่ไหม
ใช่แต่เขาบอกว่าตัวจริงอ่ะเธอแบบ น่ารัก
น่ากลัวมาก
ก็เลยถามว่าแบบเอาอยากถามความรู้สึกว่ามันจริงไหม
อืม
ว่าคนที่ไม่รู้จักเธออะเขาจะกลัวเธอ <laughs> ใช่ไหมทุกคนอ่ะทุกคนถ้าไม่รู้จักพี่แพรรี่กลัวไหมล่ะกลัวเลยเนาะกาแฟบ้านไทยลื้ออำเภอปัวค่ะเหมาะกับคุณแพรรี่มากค่ะไปชมผ้าทอสวยๆเออเธอ
ก็ทำนานลงวะ
<laughs> ก็ทำนานประมาณประมาณอ่ะเธอมีคนเมนบอกว่าพี่แพรรี่เขาหน้านิ่งๆหน้ายำเกรงพระชื่น
อืมไม่มีใครดูน่ากลัวเท่าประชื่นแล้วค่ะ
<laughs>
โอ้ยถ่ายเสร็จยังโอ้ยถ่ายเสร็จยังพอแล้วจะไปกินข้าวแล้วโอ้ยถ่ายเสร็จยัง
เหงือก
เจซี่กำลังขอถ่ายรูปประชื่นบอกโอ้ย
อะไรนะ
โอ้ย
ถ่ายเสร็จยัง
เสร็จยัง
อ่ายื่นบอกนะโอ้ยลุงมีตั้งนานก็มาทำ
โอ้ย ไปได้แล้วอยู่ไหนเลาะพี่สตางค์ถามว่าอยู่ไหนเลาะ
ไอ้ลุงยืนขวาง
อยู่สปันเจ้า
อยู่สปันครับอยู่สปันครับพี่สตางค์
จะไปจะไปปัวเจ้าไปเจอกันที่ปัวค่ะเจ้า
<laughs>
พี่สตางค์มาปัวเลยมาเลยลุกมาปัวเลย
อืมทำเป็นดุแต่ใจดีใช่ไหมคะน้องฟอร์ดบางทีก็ดุจริงครับวัดภูเก็ตวัดภูเก็ต
น้องนุ่งมานี่บอกมาหานุ่งมานี่บอกมาหาบอกมาตอน
แป้กำ
อืมจะไปที่แป้แล้วมา
บอกได้ไปแป้เลยครับพี่สตังค์ผม
จะเข้าลำปางอ่ะ
เอ่อผมจะปิกเอ่อลำเอ่อปิกลำปางนะครับ <laughs> ไปดอยสกัดด้วยไหมคะวันนี้ไม่ได้พักที่นี่ครับจะไปจะไปที่อำเภอปัวเสร็จปุ๊บก็จะไปที่ลำปางครับเพราะว่าเสื้อผ้าพี่แพรรี่ต้องเอาไปซักครับอืมนั่นเตอะ
นั่นเตอ <laughs> นั่นเตอ
นั่นเตอะ นั่นเตอะว่าอย่าง
นั่นเตอก็คือเฮ้ออย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
เอออะไรประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนแบบประโยคประโยคแบบถอนหายใจอ่ะ
อุ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนสวัสดีครับผม
เออนั่นเตอ
พันสอง
ดูผัวฉันทำไม
<laughs>
พวกเรา
เข้าลำปางกว่าเจ้าใช่แล้วครับผม
จะไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงเจ้า
เอ่อ จะไปขี่เกวียนอันอย่างนะ
ขี่รถม้า
ขี่รถม้าครับรถม้าล้อเกวียนอะไรครับ
ที่ไหนนะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
พระธาตุ
คุณแพรรี่เก่งอู้เหนือขนาดอู้เหนือเก่งขนาดเจ้าเขาเคยเอ่ออยู่เหนือครับเขาเลยอู้ได้เคยบวชเฮี้ยนอยู่เหนือ
พระธาตุลำปาง
<laughs>